สวัสดีครับ ผม Toy kitsada ครับ วันนี้ผมเอา Adapter ทางเลือกหนึ่งสำหรับคนใช้ EOS R System นะครับ ตั้งแต่ อาร์ อาร์ พี มาจนถึง อาร์ ห้าสิบ อาร์ หนึ่งร้อย ที่ออกมาใหม่เลยนะครับผม สามารถใช้กับตัวนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนะครับ โลโก้ก็แผ่หลาอยู่แบบนี้เลยนะครับ ก็เป็น Adapter ของ เค เอฟ Concept นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปคุยเหลาเรื่องสเปคกันเนี่ย เราไปดู Insert กันก่อนครับผม ไปไปกัน โอเค เรามาเหลาสเปคกันดีกว่านะครับ ซึ่งผมก็บอกเลยว่าสเปคเขาไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับ ก็แค่ Adapter ทางเลือกตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ยก็คือของ เค เอฟ นะครับ เค แอนด์ เอฟ Concept นะครับทุกคน จะเป็น Adapter ที่แปลง อ่า เลน อี เอฟ นะฮะ ซึ่งเลน อี เอฟ เนี่ยที่ผมมีอยู่ตอนนี้ที่ยังไม่ได้อัดก็ตัวนี้นะฮะ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นะครับผม แปลง อี เอฟ ใส่กับกล้องที่เป็นเมาส์ อาร์ เอฟ นะครับทุกคน ซึ่งเมาส์ อาร์ เอฟ เดี๋ยวผมจะมาใส่ให้ดูนะครับ ก็เป็นเจ้าตัว อาร์ ห้าสิบ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งอัดอยู่ตอนนี้เป็น R หก นะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนะครับ ขอเคลียร์ของก่อนนะครับผม โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันนะครับทุกคน แต่ความจริงผมแกะใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาภาพขึ้นให้ด้วยนะครับ ข้างหลังนะ ข้างหลังคลิปเด้อ อาจจะมีรอยอยู่บ้างนะครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรเลยนะทุกคน ก็จะมีประแจรูปตัว L ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็นแปดเหลี่ยมเนาะ เอาไว้ขันตูดมันนะฮะ ขันตัวฐานรองนะ ที่เอาไว้ใส่ตรงนี้นะฮะ นี่นะ เห็นไหม สกรูหนึ่งส่วนสี่นะครับทุกคน ข้างในก็ล้นๆเลยนะฮะ บอดี้เป็น น่าจะเป็นโลหะนะครับทุกคน แข็งปอกเลยนะฮะ ข้างหน้าเคลือบโครเมียมนะทุกคน ตรงนี้นะ วงแหวนตรงนี้นะครับ แล้วก็ขั้วต่อนะฮะ แล้วก็ข้างหลังก็ เหมือนกันนะฮะแต่ข้างหลังเหมือน ไม่ได้เงาเป็นโครเมียมนะครับแต่ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับทุกคนหมดแล้วนะครับสเปคมีแค่นี้เลยนะครับสเปคในกระดาษที่เขาบอกมาก็คือเขาสามารถรองรับ ระบบ ไอ เอส ได้นะครับ ไอ เอส ก็คือระบบ กันสั่นนะครับทุกคน เลนส์ อี เอฟ อ่ะถ้าเอาเอามาใส่กับ Adapter แล้วก็ไปใส่กับกล้อง อาร์ เอฟ ยุคใหม่อ่ะ เหมือนเขาไม่ค่อยได้ control กันอ่ะไม่ได้คุยกันเงี้ยกล้องกับเลนส์นะ ระบบกันสั่นมันก็เลย ดูไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทุกคน ผมก็บอกแบบนี้ก่อนเลยนะฮะนี่นะฮะ เค เอฟ Concept อี เอฟ ทู อี โอ เอส อาร์ ก็คือ ทู อาร์ เอฟ นั่นแหละนะฮะ มีแค่นี้เลยนะฮะเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับทุกคนเราจะมาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ body ที่ผมใช้ก็จะเป็นนี่นะ R ห้าสิบ นะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบกับเจ้าตัว ตัวนี้นะนี่ เค เอฟ Concept นะฮะดูนะ นี่นะฮะขั้วต่อเป็นแบบนี้นะทุกคน จุดสีแดงตรงกับจุดสีแดงนะเดี๋ยว นี่นะเห็นไหม จุดตรงนี้นะตรงกับจุดตรงนี้นะปึ๊บ ปึ๊บนี่ ประกบกันได้พอดีนะครับแต่ตรงนี้ล้นนะ body เล็กจะล้นนะฮะดู เห็นไหม มันจะล้นออกมานะครับแต่ตัวนี้ไขออกได้นะครับทุกคน มันจะมีสกรูแปดเหลี่ยมอยู่สองตัวนะทุกคน เราก็ใช้ไขควงที่มันเอามาให้นะครับตัวแปดเหลี่ยมนะครับหมุนออกง่ายๆเลยนะครับสองตัวนี้นะ เดี๋ยวมาลองต่อกับเลนกันนะครับ นี่นะ ห้าสิบ หนึ่งจุดสอง นะครับทุกคน ดูนะ จุดแดงนะ กับจุดแดงนะ ปึ๊บต่อกันพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล้องดูกันนะ มันจะมืดหน่อยเด้อ ไปที่ หนึ่งจุดสอง เลยนะครับ นะฮะโฟกัสนะฮะ มีการเปลี่ยนระนาบชัดเจนนะ นี่นะฮะ ตรงนั้นเป็น ปึ๊บ อ่าเห็นชัดยัง ลำบากหน่อยนะเพราะว่าเลนส์ตัวเนี้ยมันค่อนข้างที่จะโฟกัส ระยะโฟกัสมันอยู่ที่ประมาณ ครึ่งเมตรนะครับทุกคนมันก็เลยไกลหน่อยนะ นี่ดูโฟกัสไกลสุดโอเคแล้วก็ สลับไปนู่น โฟกัสปกติเลยนะนี่ ดูตัวเลนนะนี่หมุน สื่อสารกับเลนรู้เรื่องนะฮะ ดูที่ distance scale นะปึ๊บ เห็นไหม เข้าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค เริ่มขอปิดกล้องก่อน จริงๆก็ไม่มีอะไรมากครับ มันก็ เป็น Adapter นะ แล้วก็ผมก็อยากจะมา แชร์ประสบการณ์การใช้งาน แล้วก็ไปถ่ายงานมาจริงด้วยนะ แล้วก็จากกล้องตัวนี้เลยนะครับ R ห้าสิบ นะ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ผ่านมาแล้วประมาณสองงานนะ ยังไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่จะหา Adapter ช่วงนี้ ซึ่ง Adapter ช่วงนี้ราคาขึ้นหนักมากทุกคน แล้วก็ ผมจะบอกว่าถ้าเราจะ pre-order มันก็จะใช้เวลาประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ วันเลย ใช้เวลานานมากนะสำหรับมือหนึ่งนะ หรือว่าเราจะไปหามือหนึ่งจากพ่อค้า มือสองที่เขาซื้อสต็อกซื้อสต็อกไว้เงี้ย มันก็จะราคาประมาณ สี่พันสองร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย ราคานี้นะครับ ถ้าเป็นมือหนึ่งนะ มือสองจะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย สี่พัน ก็มีนะครับ แล้วก็ ผมอะตอนแรกผมจะซื้อของ ของศูนย์นี่แหละ ของ Canon แท้นี่แหละ แต่มันหาไม่ได้เลยนะครับทุกคน จำเป็นก็เลย ซื้อตัวนี้มาใช้นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยใช้สอง body นะครับ ก็คือ R หก และ R ห้าสิบ ในการถ่ายงานนะครับผม ซึ่งตัว R ห้าสิบ ก็จะได้เปรียบเรื่องระยะนะครับ ก็จะ สามารถ close up ได้ใกล้กว่า แล้วก็สามารถเก็บงาน candid ได้ค่อนข้างที่จะ ไกลนะครับ คือในระยะ tele มันค่อนข้างได้เปรียบนะครับทุกคน สำหรับ เอ พี เอส ซี นะ แล้วก็ เอ พี เอส ซี ในยุคนี้ยุค สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ อย่าไปด้อยค่ามันนะครับ ไฟล์มันนะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง stop กันแล้วนะครับ ถึงอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับ Full Frame แต่ก็เอาไปทำงานได้จริงนะครับทุกคน ผมต้องบอกแบบนี้นะ โอเค วันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe กับช่องของผมด้วยนะครับ มันไม่มีอะไรมากจริงๆทุกคน ผม toy kitsada ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย